คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการงานแบบละเอียด
โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวง
ของราศีเมถุน หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ
ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ
โดยเนื้อหาคลิปนี้จะประกอบไปด้วย คนที่กำลังหางาน คนที่ทำงานประจำหรือคนที่รับราชการ และคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของอัตคัดนะครับในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดจากการเตรียมตัวนะเกิดจากการตั้งรับความรู้ความสามารถของตัวคุณเนี่ยมันต้องสร้างเพิ่มนะเรื่องการตั้งพลังงานจิตใจตัวเองให้ดีขึ้นในเรื่องความสำเร็จมันก็จะบังเกิดขึ้นได้จากทั้งในเรื่องของการตัดสินใจนะการกระทำทุกๆการกระทำย่อมบังเกิดผลที่ดีด้วยความคิดของตัวเองนะพลังงานดูดก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาตัวคุณจากความคิดของคุณนั่นเองนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของการงานช่วงนี้จะได้งานทำไหมไพ่ขึ้นในเรื่องของการได้รับโอกาสนะครับและโอกาสเหล่านี้อยู่ที่การทำของตัวคุณที่ต้องเปิดเผยต้องทำอย่างเต็มที่อย่าเก็บซ่อนเร้นนะในเรื่องความรู้ความสามารถอย่าอมภูมินะทำให้สุดความสามารถมีอะไรก็ใส่ไปให้เต็มที่นะครับจะได้เกิดความสำเร็จคนรอบข้างไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการ ดูคุณมากกว่านะดูถึงการกระทำตัวคุณว่าควรจะช่วยอะไรในอนาคตแต่ยังไม่เชิงที่จะช่วยในปัจจุบันนะครับในเรื่องอุปสรรคไพ่ขึ้นในเรื่องของการไว้ใจคนนะแล้วก็การดูคนให้เป็นเพื่อที่จะ ดูว่าใครที่จะช่วยเหลือตัวคุณในอนาคตหรือว่าเป็นในเรื่องของอุปสรรคที่มาจากคนที่ไว้ใจคนมากเกินไปไปขายความลับกับเขาทั้งที่เขาเป็นคู่แข่งของคุณเออต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับแล้วเนี่ยในช่วงนี้ก็เราทำอะไรแล้วเราทำอะไรได้เราก็ทำไปนะอะไรที่มันเป็นอุปสรรคทางใจอุปสรรคมาจากผู้คนเนี่ยเราก็ทำหน้าที่ของเราดีกว่าไม่ต้องไปใส่ใจใครมากนักจะดีที่สุดนะครับ เรามาดูในเรื่องของคำแนะนำนะครับไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างสำหรับคนที่กำลังหางาน สำหรับคนหางานนะครับในเรื่องที่ไพ่ขึ้นมานะไพ่ขึ้น The Hierophant นะครับในเรื่องของการปรับใจแล้วก็ค่อยๆที่จะจัดการแก้ไขปัญหาในเรื่องของข้อดีข้อเสียของตัวเองจะได้เพิ่มโอกาสที่มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องหกดาบนะครับดูในเรื่องของสิ่งต่างๆที่คุณผ่านพ้นมานะครับประสบการณ์ต่างๆที่พบเจอมาและสิ่งไหนที่จะนำมาพัฒนาต่อณในงานของคุณที่จะไปทำในสิ่งที่คุณกำลังจะไปสร้างความสำเร็จก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีนะครับไพ่พักใจขึ้นเป็นในเรื่องของความใจเย็นนะต้องใจเย็นนิดนึงอย่าใจร้อนนะครับแล้วก็บางทีความเครียดนะบางอย่างเนี่ยที่คุณอาจจะ ไปสอดส่องไปเปรียบเทียบคนอื่นมากจนเกินไปทำให้มันรู้สึก ไม่สบายใจนะมันรู้สึกเปรียบเทียบคนอื่นแล้วคุณทุกข์ไปเองเนี่ยมันทำให้คุณหัวร้อนด้วยนะแล้วทำให้นอนไม่หลับด้วยนะเออมันยิ่งทำให้หลายสิ่งหลายอย่างมันก็หมดโฟกัสคนอื่นนะตอนมาโฟกัสเรื่องตัวเองดีกว่าว่าควรพัฒนาอย่างไรทำอย่างไรให้มันเกิดความสำเร็จแบบนี้จะดีกว่านะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพรหมลิขิตหมายถึงโอกาสที่ได้งานมันมาจากการกระทำของตัวคุณนะครับ ดังนั้นไม่ต้องไปกังวลนะในเรื่องใครที่จะมาช่วยคุณหรือไม่ช่วยคุณก็ตาม แต่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับ ในเรื่องของคนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่คุณรักษาใจ แล้วก็สามารถจัดการปัญหาได้ได้ดีอยู่แล้วในปัจจุบัน แล้วก็รอคอยถ้าหากจะให้คนมาช่วยเหลือมันเป็นเรื่องของอนาคตมากกว่านะครับ เรื่องอุปสรรคไพ่ขึ้นว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเลยนะคุณหากพึ่งตัวเองแล้วก็หาทางแก้ด้วยตัวเองเนี่ยเรื่องอุปสรรคปัญหาต่างๆมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยซ้ำไปนะครับในเรื่องการค่อยๆจัดการค่อยๆแก้ไขค่อยๆทำให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้นด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณเองนะครับไพ่สิทธิกริยะนะครับขึ้นเป็นในเรื่องของพระพายนะการปรับเปลี่ยนการปรับในเรื่องของการกระทำให้ไม่มีเรื่องของสิ่งร้ายสิ่งไม่ดีเรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้นความรอบคอบเป็นจุดสำคัญมากๆในห่วงช่วงนี้นะครับไพ่ขึ้นเป็นพระพิราบนะครับคุณสามารถขอพรกับองค์พระพิราบเพื่อจะขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่บุญญาภินิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ฟังธรรมเพื่อเสริมสติปัญญาให้กับตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะในช่วงนี้สิ่งสำคัญคือการสร้างสตินะครับในเรื่องของการวิเคราะห์นะการจัดการการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขทุกๆอย่างมันต้องมีสมาธิมันต้องมีสติให้มากๆนะแล้วเนี่ยการที่สวดมนต์ไหว้พระหรือฟังธรรมเพื่อเสริมสติปัญญาให้กับตัวเองจึงเป็นจุดสำคัญในห่วงช่วงนี้นะครับมาดูซิว่าเลขมงคลที่เสริมนะครับในเรื่องของคนที่กำลังหางานในช่วงนี้นะครับเป็นเลขอะไรไพ่ขึ้นเป็นเลขสองไพ่ขึ้นเป็นเลขสี่อืมค่อนข้างดีนะอืมเลขสองเนี่ยเสริมในเรื่องของเสน่ห์นะเลขสี่เลขเสริมในเรื่องของคำพูดนะคำพูดด้วยเสน่ห์คำพูดวาจาศักดิ์สิทธิ์นะเออวาจามีเสน่ห์เมตตานะครับในเรื่องของสิ่งที่เสริมในเรื่องของคำพูดก็สำคัญมากในห้องช่วงนี้ในเรื่องของการหางานนะมีโอกาสมาจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสมาจากการที่คุณไปสัมภาษณ์และทำให้ถูกใจคณะกรรมการได้ด้วยเช่นกันให้คุณนำเลขตรงนี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณใส่เอาไว้ในอ่าทำเป็นไวเปอร์ก็ได้นะหรือจะใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์อันนี้ก็จะเสริมดวงการงานของคุณช่วงนี้ด้วยด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับมาดูในเรื่องของคนที่ทำงานประจำหรือว่าเป็นราชการนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องเหนี่ยวรั้งนะครับเรื่องการปรับภาวะจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นฟื้นคืนมากขึ้นเพื่อจะมีพลังใจที่จะทำให้เกิดความก้าวหน้ามากขึ้นยิ่งคุณเหนี่ยวรั้งหรือดึงดูดสิ่งลบๆดึงดูดพลังงานที่มันมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเศร้าโศกมีแต่เรื่องอดีตที่มันผิดพลาดเนี่ยมันทำให้ยิ่งดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีนะเข้าหาดังนั้นคุณต้องกลับสายบ้างนะเออเปลี่ยนกระแสน้ำบ้างเป็นกระแสน้ำที่จะคิดบวกบ้างนะครับสร้างพลังงานบวกให้เกิดขึ้นในจิตใจของตัวเองจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะมีกำลังใจในการหาโอกาสเกิดความก้าวหน้าได้มากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของจุดเด่นในเรื่องงานช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของแต่งงานเป็นเรื่องของความสมหวังนะในเรื่องของการหาโอกาสนะหาช่องทางหาในเรื่องของ โอกาสต่างๆที่มีรอบตัวคุณหรือ มองเห็นถึง คุณค่าของตัวเองเพื่อจะทำหน้าที่จัดการบริหารเรื่องต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องคนรอบข้างไปขึ้นในเรื่องของปลดล็อกนะครับในเรื่องคนรอบข้างก็เริ่มเปิดใจแต่ก็เป็นการดูในเรื่องของการกระทำของตัวคุณด้วยนะครับในเรื่องการหากคุณทำได้ดีนะผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างก็จะคอยสนับสนุนนะแต่ในห้วงช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการกระทำเพื่อพิสูจน์ตัวเองมากกว่านะครับในเรื่องอุปสรรคไปขึ้นในเรื่องของอ่าการที่คุณเองจะ เอาตัวเองออกไปให้คนเห็นนะหมายถึงเรื่องของความรู้ความสามารถบางทีมันเกิดความกังวลใจมันเกิดความกลัวนะว่าพอเปิดเผยไปแล้วคนจะยอมรับคุณได้หรือเปล่าอ่ามันรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่มันจึงเป็นอุปสรรคทำให้คุณ เกิดความสงสัยเกิดความลังเลใจดังนั้นต้องมั่นใจตัวเองเข้าไว้เพื่อจะขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูงานเสริมงานพิเศษในห้วงช่วงนี้ไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเสริมสวยนะครับถ้าหากใครมีความเก่งเกี่ยวกับการแต่งหน้านะครับ ทำผมอ่าสามารถที่จะทำธุรกิจเสริมในด้านนี้ได้นะครับอาจจะเป็นรับจ้างแต่งหน้าตามอีเวนต์ต่างๆงานต่างๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของขายตรงนะครับอันนี้ก็สามารถขายตรงได้นะในเรื่องของการทำประกันชีวิตก็ได้แต่อันนี้ต้องไปสอบไปศึกษาให้ดีนะขายตรงไม่ได้เป็นสิ่งลบๆอย่างเดียวหรือเป็นการไปหลอกคนอย่างเดียวนะเออมันไม่เป็นแบบนั้นอันนั้นเป็นในเรื่องของทำเกี่ยวกับเครือข่ายนะเออการในเรื่องของการที่แชร์ลูกโซ่นะเออนี่มันขายตรงก็อาจจะอยู่ที่ว่าเจตนาของคุณคืออะไรมากกว่านะครับอยู่ที่ว่าคุณมองในเรื่องการขายตรงอย่างไรถ้าหากคุณมีความรู้ความสามารถก็สามารถที่จะทำอาชีพเสริมธุรกิจเสริมด้านนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเทรนเนอร์นะครับอ่าถ้าหากใครเก่งในเรื่องการออกกำลังกายหรือ ในเรื่องการเคยศึกษาเรื่องการออกกำลังกายมาเคยเป็นเทรนเนอร์มาในห้องช่วงนี้ก็สามารถที่จะ เป็นเทรนเนอร์ให้กับผู้คนในการออกกำลังกายนะได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของคำแนะนำนะครับไพ่แนะนำอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานในห่วงช่วงนี้นะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสองถ้วยนะครับในเรื่องของการสร้างพลังงานที่ดึงดูดในเรื่องของความสำเร็จความก้าวหน้าขึ้นอยู่กับการเริ่มต้นลงมือทำในปัจจุบันและจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของราชาถือดาบนะครับการคิดวิเคราะห์การจัดการเรื่องต่างๆให้มันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นในเรื่องต่างๆที่คุณกังวลใจในเรื่องต่างๆที่คุณอยากจะให้สำเร็จมันก็จะสำเร็จตามที่คุณคิดได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของไพ่พักใจขึ้นเป็นเรื่องของทุกๆการกระทำในห่วงช่วงนี้เป็นจุดนะสำคัญเลยที่จะ เกิดความก้าวหน้าเกิดความสำเร็จหรือไม่นะครับมันเป็นสิ่งที่คุณต้องเสริมเติมแต่งนะเสริมเติมแต่งให้มีความเก่งกาจมากขึ้นอะไรที่ควรเสริมความรู้ทักษะอะไรก็ควรจะเรียนรู้ให้มากยิ่งขึ้นเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จเพราะไพ่ขึ้นเป็น Butterfly Effect เนี่ยทุกๆการกระทำมันส่งผลค่อนข้างเยอะเหมือนกันนั้นต้องศึกษาต้องหาความรู้เพิ่มเติมเฉพาะเจาะจงในสิ่งที่คุณทำงานในปัจจุบันนะครับ มาดูสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานในห้วงช่วงนี้นะครับ เป็นจังหวะที่ดีหรือไม่กับการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อืมในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับไพ่ขึ้นว่าโอกาสมันก็มีเข้ามานะแต่ขึ้นอยู่กับว่าความรู้ความสามารถของตัวคุณหรือว่าการเตรียมตัวของคุณเนี่ยจะมากพอหรือเปล่านะครับเอ่อในเรื่องของการไม่เปลี่ยนแปลงนะไพ่ขึ้นในเรื่องของเอ่องานที่ทำมันก็มันเหมือนรัดตัวเหมือนกันนะในเรื่องของงานต่างๆที่มันยังคงต้องจัดการในหลายเรื่องนะครับแล้วก็ยังคงต้องพัฒนาต่อสามารถไปต่อได้นะแต่อยู่ที่ว่าตัวคุณจะพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นมากน้อยแค่ไหนมากกว่าแต่ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถามว่าเปลี่ยนแปลงได้ไหมโอกาสมีนะครับแต่ก็ต้องจัดการบริหารเรื่องงานที่คุณทำอยู่ให้เรียบร้อยนะครับปัญหาต่างๆเอ่อสิ่งที่ต้องรับผิดชอบต่างๆมันอาจจะไม่ใช่เอ่อในเรื่องของเดือนนี้โดยเป๊ะๆอาจจะต้องเลื่อนไปสักนิดนึงแต่คุณสามารถเตรียมตัวในปัจจุบันเพื่อจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของเอ่องานในห้วงช่วงนี้ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของแกะดำนะครับในเรื่องของจุดเด่นของตัวคุณที่คุณต้องสรรสร้างมั่นใจในความรู้ความสามารถของตัวคุณถึงแม้ว่าจะดูแปลกแยกจากคนอื่นนะถึงแม้ว่าจะดูว่าคนอื่นเก่งกว่าแต่คุณก็มีดีในตัวต้องมั่นใจในตัวเองเข้าไว้นะครับต่อมาคนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของพริบาทนะเรื่องการที่เหมือนเราเอาศักยภาพที่ตัวคุณมีนั่นแหละไม่ต้องไปมองใครนะและทำให้คนอื่นเห็นไปเลยนะว่าเออคุณก็มีความสามารถด้านนี้นะและมันเป็นเห็นเป็นประจักษ์แล้วก็สามารถจะเป็นที่ยอมรับต่อผู้คนได้นะครับในเรื่องอุปสรรคไปขึ้นในเรื่องของการแย่งชิงนะไม่ต้องมาแย่งอะไรกับใครหรอกเราทำหน้าที่ของเราเนี่ยได้ดีที่สุดก็เพียงพอนะครับแล้วใครจะเป็นยังไงก็ต้องปล่อยเขาไปเพียงแค่ว่าเราไม่ไปเบียดเบียนใครเราไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครเพียงแค่นี้ก็พอนะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นเรื่องของพระเกศเกี่ยวกับเรื่องของเทพเทวาที่ปกปักรักษาให้คุณเนี่ยอุทิศบุญให้กับเทพเทวานะครับประจำตัวของคุณให้มีพลังงานมากยิ่งขึ้นแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของงานให้มีความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นอุปสมบทหมายถึงเรื่องการปรับใจให้มีความเป็นกลางมากขึ้นรวมไปถึงการเข้าวัดทำบุญนะครับไพ่อุปสมบทเนี่ยเออถ้าเป็นผู้ชายก็ถ้ามีฤกษ์ที่จะบวชก็บวชได้นะถือว่าจะเสริมในเรื่องการงานได้ดีเลยนะครับถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะต้องไป ถือศีลนะถือศีลแปดตามวัดวาอารามอันนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันหรือการปฏิบัติธรรมการสวดมนต์การนั่งสมาธิในห้วงช่วงนี้ก็จะเป็นการหนุนนำชีวิตของคุณให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ให้ บุญญาบริหารขึ้นเป็นในเรื่องของการถวายธูปเทียนที่วัดวาอารามต่างๆนะแล้วก็ถวายดอกไม้กับ ไปวัดวาอารามก็ไปถวายดอกไม้ได้นะหรือว่าการไปไหว้พระสวดมนต์การเอาดอกไม้ถวายหิ้งพระที่บ้านเนี่ยก็เป็นการเสริมนำนะในเรื่องของความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูซิว่า เลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของการงานของคุณในห้วงช่วงนี้เป็นเลขอะไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลขสี่นะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขห้าอืมเลขสี่เสริมในเรื่องของเจรจาคำพูดเลขห้าเสริมในเรื่องของความมั่นใจเสริมในเรื่องครูบาอาจารย์ทักษะความรู้ต่างๆนั้นมันเป็นสิ่งที่เสริมในเรื่องความก้าวหน้าของงานของคุณค่อนข้างชัดเจนนะครับนั้นคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณทำเป็นไวเปอร์จดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็เสริมดวงของคุณได้มากขึ้นได้ด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจะดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของทางแยกนะครับการที่จะเจอโอกาสนะเจอช่องทางเจอในเรื่องของการตัดสินใจหลายๆอย่างซึ่งสิ่งตอนนี้คุณต้องใช้สตินะใช้ในเรื่องของพลังงานทางจิตใจให้เยอะๆเพื่อเสริมในเรื่องของพลังงานพลังงานบวกพลังงานส่งเสริมดึงดูดความสำเร็จดึงดูดสิ่งที่คุณเลือกได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นในเรื่องของธุรกิจที่ทำอยู่นั่นเองนะครับมาดูซิว่าจุดเด่นในห้องช่วงนี้นะธุรกิจเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการรับฟังนะในเรื่องของการฟังในเรื่องของการหาทางออกกับปัญหาด้วยการหาช่องทางด้วยซึ่งในห้องช่วงนี้มันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาในเรื่องของความวุ่นวายบ้างนะในเรื่องของการจัดการเรื่องต่างๆบ้างนะธุรกิจต่างๆเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณหากคุณฟังเยอะหากคุณไตร่ตรองดีเนี่ยมันก็ช่วยได้หากมันฟังเยอะแล้วมันทุกข์ฟังเยอะแล้วมันมีแต่เรื่องลบเนี่ยมันทำให้เหมือนมีขยะในใจเยอะจนเกินไปมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องคนรอบข้างไปขึ้นในเรื่องของการที่ เหนียวแน่นนะกับคนในทีมนะไม่ต้องไปหวังพึ่งอะไรข้างนอกเยอะนะครับคุณก็ทำหน้าที่บริหารจัดการผู้คนนะคนที่ทำธุรกิจกับคุณคนที่เป็นลูกน้องคุณบริหารคนในทีมให้ดีก็เพียงพอนะแล้วคนรอบข้างก็มาจากคนใกล้ตัวนั่นแหละแล้วก็เดินไปด้วยกันนะแล้วก็ทำให้มันเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องอุปสรรคไปขึ้นในเรื่องของความสุขความละเลยนะเออบางทีมันละเลยในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ต้องทำให้เกิดความสำเร็จหรือว่าสิ่งที่ต้องรับผิดชอบบางอย่างมันเหมือนมองข้ามไปนะหรือว่าไปฟังคนอื่นมากไปทำให้คุณชะล่าใจในเรื่องต่างๆจนเกินไปนั้นต้องตั้งสติตัวเองให้ดีและค่อยๆดูค่อยๆจัดการจัดสรรในสิ่งที่ทำจะได้ไม่เกิดปัญหาด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าธุรกิจเสริมในห้องช่วงนี้ควรทำอะไรแล้วจะเสริมตัวคุณดีขึ้นดียิ่งขึ้นนะครับ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของช่างตัดผมอืมเราสามารถที่จะทำ ธุรกิจเกี่ยวกับตัดผมนะ barber ได้นะเออลองทำในเรื่องของการที่อ่าคุณอาจจะไม่มีความรู้หรือมีความรู้ก็ตามเนี่ยก็สามารถทำได้นะแต่หากคุณสนใจก็สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่าอ่าดีลธุรกิจกับคนที่เขาเป็นช่างอยู่แล้วอันนี้คุณสามารถจะเริ่มต้นธุรกิจในเรื่องของช่างตัดผมได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาให้ขึ้นในเรื่องของช่างซ่อมนะครับก็เป็นเรื่องของการช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับได้หมดเลยก็อาจจะทำเป็นอู่ของตัวเองก็ได้นะคุณมี เรื่องของการวางแผนในการลงทุนเกี่ยวกับทำอู่ซ่อมรถนะก็สามารถดำเนินธุรกิจนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นบาริสต้านะครับหรือคาเฟ่นะก็สามารถจะเปิดคาเฟ่เป็นของตัวเองอ่ะก็สามารถที่จะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่คุณสามารถเริ่มได้หากคุณเป็นคนรักกาแฟนะในเรื่องของการที่จะทำร้านกาแฟสวยๆทำร้านกาแฟในรูปแบบของคุณเองนะคุณก็สามารถจะเริ่มต้นธุรกิจนะไม่ว่าจะเป็น ช่างตัดผม barber นะเออช่างซ่อมรถนะครับแล้วก็เป็นคาเฟ่ได้หมดเลยนะครับ มาดูในเรื่องของไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างในเรื่องของธุรกิจ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสี่ถ้วยนะครับในเรื่องของสี่ถ้วยเนี่ยอืมมันเป็นเรื่องของคนรอบข้างด้วยที่อาจจะไม่ค่อยได้มองคุณและคุณก็ไม่ได้เข้ามองใครด้วยมันเป็นการโฟกัสในสิ่งที่ทำนะให้มันเกิดความสำเร็จมากกว่าและบางสิ่งบางอย่างนะทำให้คุณเกิดความสับสนด้วยนะ มุ่งทำในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็รอบคอบให้มากๆก็เพียงพอแล้วนะครับต่อมาอย่างที่สองไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Emperor นะครับมันต้องเชื่อมั่นนะในตัวเองเยอะๆบางอย่างมันไม่ใช่อัตราจนเกินไปหรอกแต่ว่าหากคุณวางแผนดีนะแล้วก็คุยกันในทีมว่าควรจะจัดการแก้ไขปัญหาอะไรอย่างไรแล้วก็ทำให้เต็มที่นะความสำเร็จมันก็จะมาเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับในเรื่องไพ่พักใจไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการทบทวนแล้วก็เริ่มต้นทำโดยทันทีอย่าไปชะล่าใจอย่าไปรีรอนะในเรื่องของการจัดการแก้ไขปัญหาในด้านธุรกิจมันจะได้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะไพ่ขึ้นไปดูดาวเนี่ยคือการที่ต้องดูให้รอบคอบในเรื่องต่างๆนะไพ่ขึ้นไปวาดรูปเนี่ยการวางแผนถึงอนาคตแล้วก็เริ่มต้นลงมือทำให้เกิดความสำเร็จนั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกไพ่เตือนในเรื่องของทรัพย์สมบัติในเรื่องของการทำสิ่งต่างๆนะเรื่องของสัญญาต่างๆเรื่องของการลงทุนต่างๆนะเรื่องธุรกิจทุกอย่างเนี่ยมันต้องดูในเรื่องของรางลงการลงรายละเอียดเยอะๆนะครับแต่บางสิ่งบางอย่างมันมีคนทั้งหวังดีแล้วก็ไม่หวังดีกับคุณเยอะนั้นการที่คุณรอบคอบในเอกสารรอบคอบในการกระทำของตัวเองให้มากๆและไม่ต้องฟังคนเยอะจนเกินไปแต่เก็บเอามา พินิจพิจารณาได้แต่อย่าเชื่อไปทั้งหมดกับข่าวลือข่าวเสียงเราเออเสียงเราอ้างนะอย่าอย่าไปสนใจมากนะครับในเรื่องคนรอบข้างเป็นอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นฟูมฟักหมายถึงก็เป็นการรอคอยค่อยๆที่จะไปพึ่งคนรอบข้างในอนาคตมากกว่าแต่ตอนนี้พึ่งคนภายในเห็นไหมพึ่งคนภายในแล้วจะเป็นสิ่งที่จะนำพาให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องอุปสรรคไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่อย่าทำอะไรที่มันเป็นแบบตามความถูกใจนะตามเหตุและผลด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยพอทำอะไรตามใจจนเกินไปมันกลับกลายเป็นตามอารมณ์ของตัวคุณและมันเกิดความผิดพลาดได้และเกิดความเผลอเรอนะพลั้งเผลอในการกระทำพลั้งเผลอในการตัดสินใจและมันเกิดความผิดพลาดในเรื่องของธุรกิจที่คุณทำอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าท้าวเวสสุวรรณนะนาเทพนะครับในเรื่องของความยุติธรรมในเรื่องของการปรับใจให้มีความมั่นคงการปรับในเรื่องของการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีนะรวมไปถึงการขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อจะหนุนนำให้คุณเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นสมิงนะหรือเสือสมิงนี่แหละในเรื่องของความคิดผิดหลงผิดกับบางสิ่งบางอย่างหรือหลงเชื่อคนอื่นมากไปมันทำให้เกิดความตัดสินใจผิดพลาดและเกิดทำให้คุณเนี่ยลังเลใจนะว่าจะไปซ้ายไปขวาดีนะมั่นใจในตัวเองกันดีสุดในห่วงช่วงนี้นะครับ ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นเป็นเรื่องของการเสริมดวงโดยการที่บริจาคเลือดนะครับแล้วก็ถวายรองเท้ากับพระธุดงค์แต่พระธุดงค์เราก็ต้องดูให้ดีแล้วกันเนาะบางทีก็มีทั้งสายคอนเทนต์มีทั้งสายธรรมดาก็มีแต่พระดีๆเนี่ยมีอยู่เยอะนะดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งเสื่อมศรัทธาก็แล้วกันมันอยู่ที่ตัวบุคคลเนาะในเรื่องการถวายรองเท้ากับพระธุดงค์เนี่ยก็เป็นสิ่งหนุนนำกำจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆให้คุณนะมีเกิดแต่ความสมหวังที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของธุรกิจของตัวคุณเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเลขหก ไพ่ขึ้นเป็นเลขสองนะครับเลขหกเสริมในเรื่องของความสุขความสมหวังในเรื่องของธุรกิจเลขสองเสริมในเรื่องของเสน่ห์เมตตาดึงดูดคนที่มาช่วยเหลือเกื้อหนุนในเรื่องธุรกิจของตัวคุณให้ พบเจอแต่สิ่งดีๆและเกิดความสำเร็จก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเนี่ยคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้โดยเช่นกันนะครับแต่แล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ